สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยคลิปนี้ผมยืนอยู่ที่ร้าน ป.ปลาพันธุ์ไม้ฮะตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับริมถนนหลวงจากอุตรดิตถ์ไปเขื่อนสิริกิติ์เช่นเดิมครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถคูโบต้ามือสองวันนี้มีให้เลือกอยู่ สามคันนะครับทุกคนมีให้เลือกสามคันจะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันแต่ก่อนที่จะไปชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยด้วยนะครับ ไปรับชมกัน ไปชมกันเลยนะครับทุกคนคันนี้คันแรกเป็นน้องเล็กของที่นี่นะครับในอยู่ตอนนี้ก็คือ สามสี่ศูนย์แปด ไอ ดี ไอ นะฮะไม่ใช่ ไอ ดี ดี ไอ นะครับทุกคน นี่ สภาพภายนอกก็เก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะรถน่าจะอยู่ที่ประมาณปีห้าสิบนะฮะมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับทุกคนเล่มทะเบียนพร้อมที่นี่เราจะขายทั้งเล่มทั้งทะเบียนพร้อมดูภายนอกก่อนนะครับ ก็คานเป็นคานโค้งครับ คานโค้ง ผานนี่เป็นผาน ไม่มียี่ห้อ จะบอกจะบอกว่าเป็นผาน ซี ก็ไม่ใช่นะ ผานช้างนี่ไม่ใช่แน่นอนนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นผานยี่ห้ออะไรนะครับทุกคนแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกผานหกนะฮะ เดี๋ยวลองทดสอบดูก่อนว่ามันกี่ชั่วโมงดูดิ ดูว่ามันกี่ชั่วโมงอุ๊บ อุ๊บอ่าฮะ ห้าพันกว่าชั่วโมงฮะทุกคน แต่สตาร์ทให้ดูฮะ ฟังเสียงเครื่องหน่อยเป็นไง อันนี้เป็นรุ่นคางดำนะครับ ฝาเล็กนะฮะรุ่นนี้ฝาเล็ก นี่ โอเค เออ คาเกียร์ไว้เพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะไหลฮะทุกคน ระบบไฟไฟเลี้ยวไฟติดฮะ ไฟเลี้ยวติด ไฟขวาก็ได้ไฟติดอ่าระบบไฟติดนะครับ อ๋อนี่ใช่ อ่ะเกียร์ว่างก่อน คันนี้เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่เสีย
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทอุปกรณ์กี่ชิ้น
สองชิ้นครับ
อุปกรณ์สองชิ้นหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท เดี๋ยว อ๋อ มายกได้แค่นี้เหรอจ๊ะ ไม่ขึ้นเหรอ มาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ฮะเข้ามาใหม่เลยนะครับ เข้ามาใหม่เลยคันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นมีโรตารี่ตราช้าง แล้วก็มีใบมีดด้านหน้านะครับทุกคน อันนี้รุ่นนี้ ดี ไอ นะครับ อ่ะเดี๋ยว ขึ้นสตาร์ทให้ดูอุ๊บ อ่าดูได้กี่ชั่วโมงแล้วคันนี้ สองพันสามร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับทุกคน เราลองฟังเสียงเครื่องฮะ ยางหน้าใหม่ฮะทุกคน ยางหน้าใหม่แต่เป็นยางรอดอก เนี่ย คาเกียร์ไหม วาง เออเสียงเครื่องนี้เหยียบนี่เหยียบติดเท้าเลยนะครับเนี่ยเสียง โอ้โหเสียงนี่เสียงนี่ติดเท้าเลยนะ เสียง ปึ๊บ อ่าไปดูไอดูไอหน่อย อืม ไปดูไอนะ ไม่มีอะไม่มี โอ้มือเปื้อนเลยอะ มือเปื้อนเลยไปจับโดนฝาขอบมัน เนี่ย คันนี้เปิดอยู่ที่ ดี ไอ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ อ้าวขอขออภัยฮะ อุปกรณ์สามชิ้นนะฮะ อุปกรณ์สามชิ้นเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น อีกคันหนึ่งนะครับสี่ห้าศูนย์แปดนะฮะตอนนี้เป็นรุ่น ดี ที นะฮะ อุปกรณ์สองชิ้น อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทฮะ อุปกรณ์สองชิ้น ถ้าอุปกรณ์สามชิ้นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท อ๋อพอละพอละ เดินในเดินในหน่อยเดินในหน่อยเดินในหน่อยนึง อ่า โอเคเอาผ่านลงเลย ผ่านลงเลย อืม ฐานสูงอะก็อยู่ที่ปรับตัวนั้นถ้าจะเอาสูงหรือต่ำ นี่ อันนี้เอาไปทดสอบดันดินมานะครับ เอาไปทดสอบดันดินมา ดี ที ตัวนี้ สี่สิบห้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นั่น ไมล์อยู่ที่ ดูก่อน ห้าพันกว่าชั่วโมงฮะทุกคน ไมล์ไมล์อยู่ที่ห้าพันกว่าชั่วโมง เก็บสีให้เรียบร้อยฮะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรติดต่อได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า แปด เก้า ห้า หก ศูนย์ ครับที่เสียปลาฮะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ